อารุได้ยินไหม
ครับพี่
โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคผมจะยิงจากตำแหน่งคุณไปคาดว่าน่าจะระยะประมาณ1,500 เมตร โอเคผมวิชวลละ ทดสอบ PGM ยิงจากระยะประมาณ 1,500 เมตร แต่ถ้าคุณ เล็งเป้าประมาณระยะ 1,500 เมตร มันก็คงไม่โดนครับคุณต้องขยับขึ้นเป็น 1,700 เมตรราวๆนี้มันถึงจะโดน คอยดูนะครับ 3 2 1 Fire เกือบเฉียดแค่นิดเดียว 3 2 1 ready fire
ไปนะผมจะดาวเพื่อนเอาปืนกลยิงอ่ะ
เรียบร้อยไหม
เม็ดเดียว เรียบร้อยครับ
โอเค โอ้โห sniper PGM นี่คือสุดยอดจริงๆ คือแรง และแม่นยำกว่า 44 ของแคนาดาหลายพันเท่าเลย แนะนำให้เล่นเลยครับโคตรสุด